แบตเตอรี่โซเดียมไอออนจะมาแทนลิเธียมจริงหรือ ถ้าพูดถึงแบตเตอรี่หลายคนคงนึกถึงลิเธียมไอออน เพราะมันถูกใช้ในมือถือ แล็ปท็อป รถ EV และเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย แต่รู้ไหมว่ามีแบตเตอรี่แบบใหม่ที่อาจมาแทนลิเธียมได้ แบตเตอรี่โซเดียมไอออน ราคาถูกกว่าวัตถุดิบหาได้ง่ายกว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า แต่มันจะมาแทนลิเธียมไอออนได้จริงไหม ไปดูกันเลย แบตเตอรี่โซเดียมไอออนคืออะไร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนใช้ลิเธียมเป็นวัสดุหลักแต่โซเดียมไอออนใช้โซเดียมแทนลิเธียม โซเดียมมีอยู่มากมายในโลกหาได้ง่ายกว่าลิเธียม 500 เท่า ราคาถูกกว่าไม่ต้องพึ่งเหมืองแร่หายาก เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ใช้โคบอลต์วัสดุอันตราย โซเดียมไอออนและลิเธียมไอออนต่างกันยังไง ข้อดีของแบตเตอรี่โซเดียมไอออน ต้นทุนถูกกว่าโซเดียมหาได้ง่ายกว่าลดต้นทุนการผลิตลง 30-40% ปลอดภัยกว่าไม่ติดไฟง่ายเหมือนลิเธียมไอออน ชาร์จไวขึ้นโซเดียมไอออนสามารถชาร์จได้ 80% ในเวลาไม่กี่นาที ข้อเสียของแบตเตอรี่โซเดียมไอออน เก็บพลังงานได้น้อยกว่าความจุพลังงานยังต่ำกว่าลิเธียมไอออน ยังไม่เหมาะกับรถ EV ระยะไกล เพราะให้ระยะทางน้อยกว่าแบตเตอรี่ลิเธียม บริษัทไหนกำลังพัฒนาโซเดียมไอออน ตอนนี้บริษัทใหญ่ๆ เริ่มสนใจแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมากขึ้น CATL บริษัทแบตเตอรี่รายใหญ่จากจีน เริ่มผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนแล้ว BYD กำลังวิจัยแบตเตอรี่โซเดียมไอออนสำหรับรถ EV โตชิบ้าและฟาราเดียนพัฒนาแบตเตอรี่โซเดียมไอออนสำหรับเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ คาดว่าใน 5-10 ปีข้างหน้า เราอาจเห็นโซเดียมไอออนมาแทนลิเธียมในบางอุตสาหกรรม สรุปแล้วแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมาแทนลิเธียมได้ไหม โซเดียมไอออนต้นทุนถูกกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เหมาะกับการใช้งานที่ไม่ต้องการพลังงานสูงมาก เช่นระบบเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ยังไม่สามารถแทนที่ลิเธียมไอออนในรถ EV ระยะไกลได้ โซเดียมไอออนอาจไม่ได้แทนลิเธียมทั้งหมด แต่ในอนาคตเราอาจเห็นมันถูกใช้ในแบตเตอรี่ราคาถูก และระบบพลังงานสะอาดมากขึ้น แล้วคุณคิดว่าโซเดียมไอออนจะมาแทนลิเธียมได้ไหม คอมเมนต์มาคุยกันเลย ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ